Like go to that side.
มาชมงานลอยกระทงจากพี่น้องอยู่หนองปัง
Where you put the thing now?
With me.
โอ้ยไฟตรงนี้ก็มืดพุ่นเนาะ
I mean the thing you
งานลอยกระทง
เขาไปเฮ็ดไฟแจ้งอยู่เนาะ
do, which water?
ที่หนองปัง
Not this water, this water no car to pack.
สุขสันต์วันลอยกระทง นะจ๊ะพี่น้อง
Another town that road we follow back. Here no where packing. เจ้าก็สิฟ้าวแท้อ้ายหือคือบ่เข้าเลนนี่แต่ทีแรก
คนเยอะมาก รถเต็มไปเบิดเลยนะเนาะ
รถเต็มแล้วก็ทัวร์ภูเขียวเนี่ย
พวกมองลั่นมันพวกเดียนพวก มองเขาไปจัดอยู่ใส่บุญนะพวกโอ้
เขาก็สิลอยน้ำนี่ล่ะเนาะทาน้ำนี่ล่ะป้าไฟแหม
ย ทาน้ำอยู่แต่ว่าเขามองเขาจัดนะ
เขาลงไปลอย
ยาวชิเป่งเลย
จ้อย มองเขาเอาไว้นะจ้อยเขาติตั้งกระทงใส่เสน่ห์
อืม
บ่แมันอยู่กลางอันนั้นผู้จ้อยอยู่อันสานอันอยู่กลาง อือหืออืม
คุณเดียวผัว
กลางตลาดพุ่นเลย
ป้าเตียนก็มานั่งทางนี้เปิดกระจกลงแล้วก็ถ่ายขบวน
มาไม่เดียน ภายในไปพูดกับไอ้เกียน่า
สั้น โอ้ยตัวนี้มันก็บ่เฮ็ดดอกล่ะ
ซ้ำเถอะ เอาที่สบายใจนั่นแหละ
มาแล้วก็ได้คลิปสั้นซั่นวะให้มันเป็นประโยชน์นะแม่
เนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันย้ายได้เปิดประตูน่ะ
เห็นอยู่เนี่ย
พวกเจ้าฮ้อนบ่เปิดแอร์ให้ แต่ว่าแอร์รถคันนี้เปิดกี่เดียวก็เย็นดอกล่ะ
ตอนนี้พอไอ้เบิ่งน้ำตาลฟ้อนอยู่ด้วย มันได้เป็นมาละท่านเอ้าเขาก็คัดเขาเดียวท่านอะไรเด็กน้อยหนาท่านดอก
แค่ตัวแดนเฮ็ดเป็นบ่ละติ
มันเทศเป็นบ่
ยายหอยก็ว่ามันมาคราวเดียวมาทันชื่อคือสิได้ลำแท้มันลำเป็นมาแต่ไสซั่น
อ๋อเขาก็หัดรถละ
เอาอยู่โรงเรียนเก่าเขาก็ได้ลำซั่นดอกมาฮอดนี่เด็กน้อยเขาน้อยพอดีเด็กน้อยมาเขาก็จับรถซั่นแหล้วเอาเลยว่า
แม่นลำมาเป็นเขาก็หัดเขาบ่ยากดอกเด็กน้อยน่ะ
อืม
บ่คือผู้เฒ่าดอก
จังว่าสิย้ายเจน่ามาเรียนบ้านเฮาอยู่
ย่ามารถประหยัดค่ารถ จากเทอมก่อนนั่นไปจากเทอมก่อน
ก็สิให้หมดเทอมนี้ล่ะ
หัวก่อนไปว่าติ
อืม คันย้ายก็ย้ายก่อนนี่แหละดีแล้วจังบอนพอเทอมน่ะอันที่เฝ้าย้ายก็ย้ายซะ
ซื้อชุดนักเรียนใหม่ติเด้อ
โอ้แล้วมึงรถมอเตอร์ไซค์ดูอะไรเดียนพวกมันไปพอเดียนละป้า
คนหลายหลายเบิ่ง
ถนนคนเดิน
ยายเกินหู้จักตำรวจบ่เจ้าอะ
คนหลายๆจ้ะพี่น้องเบิ่ง
อ๋อจากให้แม่มันหยังกูสั่งมันน่ะ
ลอยกระทง
เด่นน่ะกูสั่งด้วยซุ้มเสียอันนุ่งเสื้อกักน่ะกูสั่งตายด้วยน่ะ
<laughs> จะจับลูกเจ้าดูดิ
แล้วพอจับกระสังมันด้วยซุ้มหากินเนี่ย
You know what I asked my auntie?
เบิ่งเพิ่นแห่ยามเมื่อคืนจ้ะพี่ น้อง
I asked she, you know one of this cup?
พูดล่ะ
กอง ขบวนแห่
She say she hate too much know them for what, you know?
กลางคืน
โอ้ยโอ้ยแต่ต้นซุ้มงามๆนี่แต่งตัวก็ดอกกันได้แห่ยำคืนเนาะเดือนเนาะ
มาถึงไฟยังไงวะตีแต่ว่าดีแล้ว โอ้ยเด็กน้อย
บ่แต่งตัวงามก็ดอกก็แห่ยำเมื่อคืนซั่นดอก
เนาะ
ป้า
โอ้ยยังมาเวียนมันฮ้อนเนาะ
ดูชุดไทย บ่ก็ให้6 โมงก็5 โมงก็ได้
เฮ้ยดนตรีไหมงำรถกูเลยหามไง
ป้าแล้วบ่อีนี่อ้วนบักอ้วนเลย
ถือไปนะเตี๋ย
เออ บ่มีแต่แต่งตัวอย่างพวกอันนี้ฟ้อนพร้อมตายตีซื่อ
เฮ้ยนี่แม่ใหญ่อันหลังแถวะ
โอ้ยกวดถนนไปอีพ่ออีแม่เขากัน แล้วต้นสิ้นกระโปรงมันแท้ โอ้ยแต่ต้นซุ้มนางฟ้อนดอกมืดมืดก็ดอกกับฟ้อน
เสียแต่แห่ยามเมื่อคืนน่ะเนาะ
บ่
คนเลยบ่ได้เบิงซ้ำเนาะ
แต่ว่าก็ดีอยู่มันบ่
มันบ่เห็นหุงแต่งตัวงามก็ดอกกระเดียกะ
ความไหมอ่ะ
เขาก็ยังให้เห็นกระทงเขาพุ่นนา
จิ
ว่า ขบวนแห่
โอ้ยดนตรีไหม เจ้าก็สิมาจอดมาอย่างมองเหลี่ยมนี้รถกูขูดกูสิด่าให้ดิ
แต่พี่เด้บอกไอ้ตำรวจแล้วเคียง มาสำนี้ก็เอาละใจเอ้ยดีแล้วนะ
อะไรลูก
ถ้ามันไม่